สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แอร์ก็จะกลับมาทำตามคำเรียกร้องกันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้แอร์จะเล่าประวัติความเป็นมาของคอนยัคที่มีชื่อว่า martell ค่ะ คือบอกเลยว่าคอนยัคตัวนี้เนี่ยมีคนขอเข้ามาเยอะมากจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่แอร์จะได้เอามาเล่าสักที ใครเคยขอไว้ก็อย่าลืมมาแสดงตัวที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะ แอร์ทำให้แล้วค่ะ เราไปรับชมประวัติความเป็นมาของ Martell Cognac กันเลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด martell ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า โดยชอง martell ที่เปิดบริษัทมาด้วยความปรารถนาว่าอยากจะผลิตคอนยัคที่มีคุณภาพสูงเท่านั้น แถม martell เนี่ยก็เป็น cognac house ที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาสี่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการคอนยัคเลยล่ะค่ะ กระบวนการผลิตคอนยัค martell เริ่มต้นจากการคัดเลือกองุ่นอย่างพิถีพิถัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อูยีบรังจากไร่องุ่นในบอร์เดอรีส เหตุผลที่เขาใช้องุ่นจากเขตนี้ก็เป็นเพราะดินที่นี่เป็นดินเหนียวผสมซิลิก้า และสภาพภูมิอากาศในพื้นที่นี้ได้รับอิทธิพลลมทะเลอ่อนๆ บวกกับการได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ มันจึงทำให้องุ่นมีความเข้มข้นและมีรสชาติซับซ้อน มีสัมผัสฟลอรัลเป็นพิเศษค่ะ น้ำผลไม้ที่ได้จะถูกนำไปหมักเพื่อสร้างเบสไวน์ จากนั้นมันก็จะถูกนำไปกลั่นในหม้อทองแดงถึงสองครั้งด้วยกัน โดยวิธีการนี้จะสกัดส่วนประกอบที่ดีที่สุด และมีกลิ่นหอมที่สุดออกมาเป็นเบสของคอนยัค martell ค่ะ ในกระบวนการนี้เขาจะใช้ไวน์ขาวที่มีความใสเป็นพิเศษ ไร้เศษ ไร้ตะกอน กลั่นในหม้อทองแดงแบบดั้งเดิม เพื่อคงรสชาติและกลิ่นหอมแบบดั้งเดิมไว้ โดย martell เป็นผู้ผลิตรายเดียวที่ใช้ไวน์ที่มีความใสในการกลั่น เพื่อให้ได้โอเดอวีที่มีกลิ่นหอม อันเป็นเอกลักษณ์มากเป็นพิเศษ ขั้นตอนต่อมาจะมีผู้เชี่ยวชาญมาผสมผสานโอเดอวีเหล่านี้อย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้รสชาติที่ต้องการ และมีศักยภาพในการบ่มด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คอนยัคของ martell มีสัมผัสที่นุ่มนวลเป็นพิเศษค่ะ การบ่มเนี่ยมีบทบาทสำคัญในขั้นตอนการผลิตคอนยัคมากนะคะ เพราะมันจะช่วยทำให้ spirit มีความซับซ้อน และพัฒนาคุณลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ให้ออกมามีความโดดเด่นค่ะ ตัวโอเดอวีจะถูกบ่มในถังไม้โอ๊กที่คัดสรรมาอย่างดี โดยส่วนใหญ่ไม้โอ๊กที่ใช้ในการบ่มคอนยัคของ martell จะมาจากตรองเซและลีมูแซงค่ะ martell ใช้เทคนิคการบ่มอันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Married โดยผสมผสานโอเดอวีต่างๆ ที่มีอายุและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน เพื่อให้แน่ใจว่าคอนยัคของเขาจะมีรสชาติและกลิ่นที่สมดุลกันนั่นเอง martell มักจะยึดมั่นในการร่วมมือทางศิลปะและนวัตกรรมอยู่เสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์แตกต่างจากคู่แข่ง ความร่วมมือกับศิลปิน นักออกแบบ และช่างฝีมือที่มีชื่อเสียง ส่งผลให้เกิดการเปิดตัวรุ่น limited และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ตัวอย่างของ spirit แห่งนวัตกรรมของ martell ก็คือ Martell Blue Swift ซึ่งเป็นการผสมผสานที่รวมคอนยัคแบบดั้งเดิม เข้ากับถังไม้โอ๊กอเมริกันที่ใช้บ่มเบอร์เบิล รสชาติที่ได้ออกมาจะมีความเข้มข้นและซับซ้อนอย่างมีเอกลักษณ์ค่ะ หลังจากการเสียชีวิตของชอง martell ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ราเชล martell ภรรยาของเขาก็เข้ามารับช่วงต่อ เธอได้ให้สัญญาว่าจะรักษาความซื่อสัตย์และวิสัยทัศน์ของชองไว้ภายใต้ปรัชญาอันแน่วแน่ที่ว่า ฉันต้องการแต่สิ่งที่ดีที่สุดโดยไม่แต่งเติมอะไรค่ะ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม สนธิสัญญาปารีสรับรองความเป็นอิสระของสหรัฐอเมริกา และได้มีการขนส่ง martell Cognac เป็นครั้งแรกไปยังชายฝั่งสหรัฐอเมริกาจำนวน แปดสิบเจ็ด ยูนิตด้วยกัน ต่อมาปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด martell Cognac ได้รับใบอนุญาตนำเข้าพิเศษจากพระเจ้าจอร์จที่สาม ให้นำเข้ามาในอังกฤษระหว่างการปิดล้อมทวีป และ แปดสิบ ปีต่อมา martell Cognac ได้ถูกเสิร์ฟในพิธีราชาภิเษกของพระเจ้าจอร์จที่ห้าแห่งอังกฤษด้วยค่ะ และรุ่น cordon bleu ที่เป็นเรือธงของ martell เปิดตัวมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถือเป็นคอนยัคระดับพรีเมียมที่มียอดขายสูงสุดของโลกมาหลายปีแล้วค่ะ ด้วยความหรูหราที่ martell มี มันจึงทำให้คอนยัคแบรนด์นี้เป็นหนึ่งในสี่ cognac house ที่มียอดขายสูงสุด โดยขายได้มากกว่า หนึ่งล้านลังต่อปีค่ะ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูช่อง al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฮือ ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ คุณผู้ชมเห็นโลโก้ martell ไหมคะ มันถูกสร้างขึ้นมาจากตราแผ่นดินประจำตระกูล มีสัญลักษณ์นกมาตินีและค้อน ซึ่งอ้างอิงถึงชื่อ martell นั่นเอง พร้อมกับมีป้ายกำกับประกอบด้วยข้อความที่เขียนว่า โอแบรนด์ ด้วยค่ะ ที่คอขวดมีริบบิ้น ตราสัญลักษณ์แห่งคุณภาพ และสัญลักษณ์แห่งความน่าเชื่อถือและศักดิ์ศรี ตระกูล martell มีพื้นเพมาจากเจอร์ซีย์ เขาจึงใช้โลโก้ตราแผ่นดิน เป็นโล่ที่มีค้อนทองสามอัน ตราอาร์มนี้ระบุถึงการขนส่งของ martell มาตั้งแต่ต้นทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ สีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ของ House ที่เพิ่มสีสันให้กับป้าย martell ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สีนี้เป็นการอ้างอิงถึงหนึ่งในธุรกิจแรกๆของชอง martell เมื่อมาถึงฝรั่งเศสในฐานะพ่อค้า สีคราม สีฟ้ายังสื่อถึงสีฟ้าของมหาสมุทร โดยที่ martell เป็นครอบครัวของนักเดินเรือนั่นเอง โลโก้นี้ก็มีการใช้มานานกว่าศตวรรษเลยด้วยนะคะ จนมาถึงในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า จึงได้มีการเปลี่ยนโลโก้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า martell Cognac ได้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ของฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาเรื่อง Apocalypse Now ด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความโด่งดังของ Martell Cognac เข้าไปอีก จากที่ขายดิบขายดีและมีชื่อเสียงอยู่แล้ว พอมาปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ แล้วมีคนที่ดูภาพยนตร์เขาเห็นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ การออกแบบขวด martell แต่ละขวด รวบรวม และถ่ายทอดประวัติศาสตร์ ความสง่างาม และความชำนาญของ cognac house ที่เก่าแก่ที่สุดในฝรั่งเศสค่ะ ท้ายที่สุดแล้ว มรดกอันยาวนานของ martell ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ ต่องานฝีมือ ประเพณี และนวัตกรรม โดยนำเสนอคอนยัคที่พาผู้ชื่นชอบ สัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่รวบรวมศิลปะ และความประณีตของมรดกทางวัฒนธรรมฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ martell อยู่ภายใต้การครอบครองของซีแกรม แต่ปัจจุบัน martell ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเครือเพอร์นอตริคาร์ดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ Martell Cognac คุณผู้ชมชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ แอดเนี่ยเริ่มจะสงสัยแล้วว่า เอฟ ซี ของ Martell Cognac เนี่ยคงจะมีอยู่เยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ เห็นคุณผู้ชมขอกันมาเยอะมากๆเลย วันนี้แอดทำคลิปให้คุณผู้ชมแล้ว แอดก็อยากจะฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ ว่ามีความชื่นชอบ Martell Cognac ที่ตรงไหน หรือรสชาติของเขามันไปตรงใจคุณใช่หรือเปล่าคะ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะ เอาล่ะ วันนี้แอร์ก็คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ